เด็กบ้างใครรองานเด็กอยู่นะจ๊ะ มาแล้ว งานเดเด
ใครรอดูงานเดย์อยู่หรือเปล่า
ว้าว เดเดไมเรียน่าซื้อ โอ้โห อันนี้แน่นจริง
แน่นปักลูกค้า
บอกเลยแน่นจริง ราคาเท่าไหร่นะ แก้ไขราคาให้สักครู่
โอเค
One two three
KWE 304A ใครรออยู่ไหมจ๊ะ
มาแล้ว
ปึ๊บ
304A โอ้โห แล้วตัวเนี้ยลุ้นพวกงานวินเทจเด็กได้ด้วยนะ
อ่ะจับโดนขนเป็ดละ
จริงเหรอ
จับโดนขนเป็ดละ
ใช่ มันจะมีพวกแบบแจ็คเก็ตไร้ดาว พวกขนเป็ดอะไรพวกนี้ของ
ใช่
Uniqlo มีออกด้วยลูกค้าขา มันจะเป็น รายการนี้มันจะเป็นแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กนะคะ ลูกค้าขา แต่ว่าบางตัวติดบางมันก็มีติดไปนะ มันก็จะค้าปนไปเลยฮะ ขน duck อันนี้ต้องอินเตอร์ โดนัลด์ดัก
อยากจะแหล่งอังกฤษ
เขาเรียกว่าขน duck เป็นเพราะฉันตัวเล็กที่สุด
เก๋ป้า
ขน duck
เนี่ยงานสวยมากลูก่ค้า
อุ้ยนี
เปิดตัวแรกมาเป็นงานเก๋ๆแบบนี้เลยเก๋ป้า
ใช่ ตัวนี้เป็นรหัส KWE เนี่ยตัวบาง
ใช่
ลูกค้ามันจะมีคะไปนะลูกค้ามันเป็นงานแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กแต่ว่ามันจะคะทั้งหนาทั้งบาง
นั่นก็เป็ด
ใช่ไหมชื่อรายการมันเป็นกันหนาวไหม แจ็คเก็ตเด็กใช่ตัวนี้จำไม่ได้และไม่ได้ไลฟ์นานจัดหลายเดือนลูกค้าตัวนี้เป็นงานแจ็คเก็ตเด็กแต่มันจะคะรวมทั้งงานหนาและงานบางไปในกระสอบนะคะลูกค้าขาเนี่ยพวกแบบว่าบุนวมก็มีติดไปขนเป็ดก็มีติดไปลูกค้าขาหรือว่าแค่จะเป็นแบบว่าซับในตะข่ายก็มีติดไปลูกค้าขาตัวนี้นี่ดิสนีย์แล้วเป็นงานบางนะคะตัวนี้เป็นงานบางลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตัวไหนงานหนางานบางนะลูกค้าอะไร
ใช่ โอ้โห โอ้โห
ว้าวมารี
แล้วดูป้ายแล้วดูป้ายลูกค้า
มารีเวอร์มากลูก
แล้วดูป้าย
โอ้โหดิสนีย์แบบตะโกน big logo มากลูกค้าขาคือแบบว่าใส่ไปโรงเรียนเพื่อนอิจฉาตัวนี้หนูบอกเลย
ใช่ แต่ไปโรงเรียนคือแบบโดนเพื่อนจิกหัว
โดนจิกหัวเลยเหรอ
อิจฉา
อุ้ยเด็กสมัยนี้รุนแรงเนาะ Uniqlo ค่ะ Old Navy ค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นขอโชว์อีกรอบหน่อยตัวนี้เนี่ยแบบนี้จะเป็นแบบบุนวมลูกค้าจะออกสไตล์งานหนาขึ้นมาหน่อยนะคะจะคะปนเลยในกระสอบลูกค้า
เป็นงานคล้าหนาคล้าบางนะลูกค้านะ
ใช่เนี่ยแบบบางที่ตะวันโชว์อยู่ต้องบอกว่าใครเล่นงานเด็กอยู่แล้วขายงานเด็กอยู่แล้วนะคะแม่ตัวเนี้ยสามารถเอาไปแบบว่าต้องบอกว่าใครขายปลีกอุ้ย Converse อันนี้ก็จะเป็นแบบเด็กโตขึ้นมาหน่อยนะคะ ลูกค้าค่ะคือสามารถเอาไปคัดแยกได้ขายงานบางไปก่อน
ใช่ แล้วบอกเลยว่าลุ้นงานแบรนด์งานลุ้นงานลิขสิทธิ์ได้ด้วย
ใช่
นี่อย่างอันนี้ก็แก๊ปคิดครับผม
นะ นี่แก๊ปคิดเอวยืดไม่ได้เปิดนะคะพี่ขายเอวยืดยังไม่ได้เปิดนะตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าลูกค้าชอบกันมากๆเลยยิ่งแบบว่าลูกค้าทางลาวนะโอ้โหเล่นกันหนักหน่วงมากสำหรับงานเด็กตัวนี้ตัวบางเนี่ยเขาจะชอบแบบบางคนเขาเอาตุนไปเนาะเขาจะเอาตัวบางขายในช่วงนี้ก่อนแล้วคัดงานหนาไว้ขายทำกำไรในช่วงแบบว่าปลายปีอีกทีนึงนะคะลูกค้าขาตัวนี้304ค่ะบอส30ใช่
ใช่
304A
ตอนนี้หมดแล้วนะ
ใช่
โรงงานไม่ผลิตแล้ว
วีแรงมากบอสออกมาบอกเอง
แรงมาก
แรงมากเจ็บใจบอสบอกว่ามาล็อตนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยไม่มาแล้วเพราะว่าเขาไม่ผลิตแล้ว
ใช่ 304 นะลูกค้านะ
เขาจะเอาไปรวมกับอีกรหัสแล้ว
หมดล็อตนี้คือหมดเลย
เนี่ยลูกค้าแล้วตัวเนี้ยหนูบอกเลยว่าสวยคือลุ้นได้เลยงานเด็กตัวเนี้ยเปิดกี่ครั้งก็คือแบบว่าถ้าปลายปีขายดีมากแต่รอบเนี้ยคือที่แนะนำที่อยากเอามาเปิดก่อนนะลูกค้าไม่อยากรอให้ถึงปลายปีอยากให้ลูกค้าได้ดูรีวิวก่อนใครเผื่อใครที่แบบว่ามีพื้นที่ในการตุนอยากตุนลูกค้าตามมาสั่งซื้อได้ตามมา CF ย้อนหลังได้อุ้ยนี่เท่มากทรงแบบเบสบอลเท่ๆอะไรนะใส่ยังไง <laughs> อันนั้นจะเป็นสไตล์เสื้อคลุมแล้วก็มีโบ ไม่อย่างนั้นแหละหันมา <laughs> น้องถามใส่ไงน่ารักมาก งานแบบว่าสไตล์เสื้อคลุมคะรวมทั้งเด็กหญิงเด็กชายงานแจ็คเก็ตแบบทรงกั๊กก็มีติดไปนะคะลูกค้าขาน่ารักตัวเนี้ยเหมือนที่บอกนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบุขนบุนัวบุฟิตหรือเป็นแค่ซับในตะข่ายบางๆก็คือคะปนไปในกระสอบนี้หมดเลยลูกค้าขาตัวนี้ราคาจัด
ใช่
ราคาโปรโมชั่นเนาะเหลือแค่เพียง 4,900 บาทลูกค้าขา
4,900 บาทลูกค้าแล้วลุ้นงานขนเป็ดลุ้นงานไร้ดาวได้ด้วย
4,900 ใช่ลูกรีวิวหนูลดเพิ่มให้พี่ไป300 บาทเหลือ 4,600 นะใครอยากรับสามารถพิมพ์รหัส CF กไก่55มาได้เลย
ใช่ครับอย่างที่บอกไปลูกค้ายิ่งเป็นงานเด็กงานแบรนด์งานลิขสิทธิ์ได้ลุ้นแน่นอนอย่างตัวนี้ครับผมซาร่า
ใช่อุ้ยน่ารัก นี่ซาร่าแล้วเป็นงานบาง
ใช่
ใช่ไหมงานบางออกนะคะ
เอาโชว์ดิ
อะไรกัน <laughs> ดูแบบงงๆคนโชว์เหมือนแบบไม่รู้ว่าน้องต้องใส่แบบไหนนะคะ
อันนี้ก็แบรนด์
บางตัวก็คือแบบว่าบุขนบุ
ธัญผลซิตี้
fur ลูกค้า fur แท้ fur เทียมไปลุ้นกันอีกทีนะงานเด็กนี่ตัวที่ตะวันโชว์น่ารักมากเลย
ใช่
สีชมพูตัวนี้
แล้วเป็นบุขนด้านใน
ใช่
texture แบบนิ่มๆ
สวยลูกค้าตัวนี้นะงานเด็กวันนี้หนูเอามาเปิดให้ใครที่แบบว่าอยากตุนเอาไว้ขายในช่วงแบบหน้าหนาวหรือตอนนี้ ที่หนูบอกอะว่าหนูสังเกตนะทางภาคเหนือลูกค้าเริ่มสั่งงานหนาวกันเยอะ
ใช่
ก่อนหน้านี้คือทำบินส่งเหนือนะโอ้โหก็แปลกใจลูกค้าเริ่มมาสั่งงานหนาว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 กันทางนั้นก็ไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยฝนลงกลางคืนเขาอาจจะเริ่มอากาศเย็นอะไรเงี้ยงานหนาวเขาอาจจะเริ่มออกแล้วใครที่อยู่ทางภาคเหนืออยากตุนมาตุนได้นะคะตัวนี้เลย
เราเริ่ม
บอกเลยว่าฉ่ำๆเลยลูกค้าขาแล้วก็ลูกค้าลาวนะลูกค้าสามารถมาสอบถามสั่งซื้อได้ลูกค้าลาวก็ชอบเล่นงานเด็ก
ใช่ครับแล้วแต่ละเจ้าที่ทักเข้ามาสั่งซื้อก็คือแบบรู้เลยว่าตอนนี้เริ่มตุนแล้ว
ใช่ทยอยตุนกันแล้วนะคะลูกค้าขาใครอยากได้ตุนได้ตุนเลยช่วงนี้นะลูกค้าเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวหนูจะต้องเอา 902 มาทยอยดันให้ลูกค้าดูด้วยนะ 902 เหมือนที่บอกปีที่แล้วรันกันไปแล้วปีนี้ยังไม่ได้เริ่มเอามาให้ลูกค้าดูเลยนะตัวนั้นนะสวยมากลูกค้าขา นี่
อืม
อาดิดาสงานบางนะลูกค้า อาดิดาสมาอีก งานเด็กหญิงเด็กชายคือปนไปเลยนะลูกค้าในกระสอบตัวเนี้ยย้ำเลยนะว่าเป็นงานลูก100 กิโลนะลูกใหญ่100 กิโลลูกค้าได้จำนวนไปคุ้มๆเลยถ้าให้หนูเฉลี่ยให้งานเนี้ยอาจจะอยู่ประมาณถึง300 ถึง350บวกลบนะมันจะเป็นแบบว่างานค้าหนาบางแล้วแต่กระสอบว่า ลูกที่ได้ไปหนาออกมากออกน้อยนะคะลูกค้าขาจำนวนก็จะลดหลั่นกันไปอีกทีหนึ่งนะนี่สวยๆเลยอุ๊ยอันนี้เป็นของ Uniqlo ว่าแล้วเป็นงานแบบว่าไรดาวสวยๆเลยลูกค้าขา พวกแบบว่าลูกค้าจะชอบแบบเอาไปลุ้นขนเป็ดงานเด็กอะไรอย่างเงี้ย่
ใช
มีออกนะคะวิทรงแจ็คเก็ตแบบสุดน่ารักมาก จำนวนชิ้นเยอะลูกค้าจำนวนชิ้นเยอะขอดูแบบสไตล์ยีนหน่อย ยีนที่อยู่ข้างๆอยากเห็นเป็นบุหรือว่ายีนปกติ นี่อุ๊ยมีติดแบบ
รอคิวฮะน้อง
ทวิตเหรอ
อืมใช่มีติดทวิตไปด้วย
มีติดไปลูกค้าแต่เป็นทวิตเด็กน่ารักมากโชว์ให้เห็นกระโปรงหน่อย
แล้วดูมุก
นี่น่ารักมาก
แต่งมุกมาแบบช่ำๆแบบนี้เลย
มีหลงติดไปแต่สวยลุกทะเลแซวอีกแล้วลุกทะเล
ๆทะเล
รู้เลยว่าแซวใครนี่ Uniqlo ค่ะ
ปูเป็ด
<laughs> ยุลูกปูเป็น เห็นทวิตไม่ได้นะเขาจะแซวกันตายเลย
เข้าไป
บัญชีเขาใส่ทวิตไปปูเป็นไงเขาก็จะแซวกัน ลุกทะเล
Uniqlo ครับ
นี่น่ารักมาก
Uniqlo
Uniqlo ค่ะ นี่
แก๊ป
อุ้ยสวยอ่ะ
อันนี้แก๊ป
ไม่รู้จะดูตัวไหนกันขอดูตัวนี้อ่ะแก๊ปแล้วเป็นงานแบบว่าแต่งคอแบบนี้เลยลูกค้าขาขนแกะ
อุ้ย
แล้วอาดิดาสตัวนี้สวยมาก
เป็ดมาอีกแล้ว
คนดัก
ขนเป็ดมาอีกแล้ว
ขนดักเหรอ ขนเป็ดแล้วส่วนใหญ่ขนเป็ดที่ออกอ่ะเขาจะชอบเป็นของ
พ็อกเก็ตแบร์
Uniqlo ลูกค้าขา
ใช่
Uniqlo จะทำค่อนข้างเยอะเลยนะเปิดลุ้นได้เลยอันนี้อะไรนะ
เก็ตแบร์ พ็อกเก็ตแบร์
โอ้โห
ไอ้
สวยอ่ะเท่มากเลยนะคะมีกระสอบเสื้อวอร์มไหมครับแจ็คเก็ตวอร์มหมดหรือยังเหมือนจะหมดเลยเดี๋ยวหนูเช็คก่อนนะ
สวยๆเลยตัวนี้
นี่ตัวนี้ Uniqlo ครับ
งานแจ็คเก็ตวอร์มหมดนะคะพี่ขาหมดนะ เอวยืดอ่ะ อ๋อโอเคอ่านไปแล้ว <laughs> อ่านไปแล้ว ลูกค้าถามว่าอ่านไปแล้วอุ๊ย รอดูเลย สวยนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะ
อย่าบัง
4,900 บาทรีวิวลด300เหลือเพียง 4,600 บาทใครจะรับนะลูกค้าตามมา
กดเพิ่มเติมให้หน่อย
CF ได้เลยสีเหลืองตัวนี้สวยมาก สวยมากของอะไรอะ ใช่แบรนด์ปะ เหมือนเห็นคล้ายๆ
Global Work ครับ
Airwalk ปะใช่ Airwalk ค่ะ
Air Walk มา
สวยๆเลยนะสวยมาก Global Work <laughs> สำเนียง <laughs> เกลียดมากนะเข้าอีกทีตอนไหน KWE ถ้าจะเข้าอีกทีน่าจะประมาณช่วงปลายเดือนนะคะลูกค้าขาช่วงปลายเดือนอาจจะมีเข้ามารอติดตามกันได้เลยนะปังๆเลยนะตัว KWE ลูกค้าขา ต้องบอกว่า
แต่ย้ำนะจ๊ะพี่รายการนี้รายการที่รีวิวอยู่เลยตัว 304A ล็อตนี้มาล็อตสุดท้ายแล้ว
ใช่มีแค่ไหนหมดแค่นั้นแล้วนะพี่โรงงานไม่ผลิตแล้ว
แค่นั้นนะ
ย้ำเลยว่าใครอยากได้ใครอยากตุนเอาไว้ก่อนนะคะลูกค้าขามีก่อนนะก่อนที่เขาจะเลิกผลิตนะยังไงพี่ก็ขายได้แน่นอนเอาไปขายทำกำไรกันได้เลยนะและราคาดีด้วย100กิโลพี่ได้ลูกใหญ่อะ
นี่ขนเป็ดมาอีกแล้ว
ลูกใหญ่ไปแบบแน่นๆเลย 4,900 ขนเป็ดของ Uniqlo บล็อกว่าแล้ว
Uniqlo ครับ
Uniqlo ต้องมา อันนี้ Adidas ต่อ มาแบบฉ่ำๆเลยนะคะลูกค้าขาจำนวนตัวเยอะอยู่นะลูกค้าถ้าใครบอกว่าได้งานบางๆไปเยอะเนี่ยโอ้โหต้นทุนลดลงมาอีกลูกค้าขา ขายได้แน่นอนแล้วก็สีเหลืองตัวนั้นที่ตะวันถือ สวย
ใช่ไหม
สวยมากเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้น้องคะถ่ายรูป
อย่าเผลอใส่ไปยืนข้างท่อระบายน้ำนะ
สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาเหรอคะสวัสดีค่ะพี่ขา
เจ้าที่
สวัสดีจ้าหนูรีวิวงานเด็กอยู่นะตัวนี้ล็อตสุดท้ายแล้วของรหัสนี้นะเพราะว่าโรงงานเลิกผลิตแล้วนะใครอยากได้ใครอยากตุนมาสัตว์ไปเลยนะจ๊ะพี่จ๋า
อุ้ยรถไฟโทมัส
เลิศไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม
รถไฟบ๊อบก็เห็นฝูงม้า ไม่ร้องต่อไม่ร้องต่อ
ตรงนั้นก็ฮีฮี ตรงนี้ก็ฮีฮี ไปเรื่อยอ่ะ เนี่ยเราอสารงานเด็กอุ้ยเท่อะตัวเนี้ย
เอาศาสตร์งานเด็ก
คือแบบว่าร้องเพลงให้เด็กฟังเด็กไม่ได้อารมณ์ดีเด็กร้องไห้อะไรอ่ะมาร้องอะไรเนี่ย
นี่งานอะไรทหารแบบนี้ก็มี
เออเท่
ดูแล้วสกรีนสวยด้วย
ใช่ อะไรนะสเวตเตอร์เกาหลีเหรอคะพี่เกาหลีหนูจะมี2ป้ายถ้า
สีเหลือง
YC จะเป็นสีเหลืองหรือเขียวเหลืองแบบข้างหลังไอ้ตะวัน
ใช่
ถ้าเป็น KR จะเป็นเหลืองล้วนแบบลูกข้างล่างตะวันชี้ให้หน่อยข้างล่าง
นู่น
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างเลยลูกค้าขาโอเค Korea นะจะเป็นรหัส
ใช่ข้างล่างเลย
KR อย่างข้างบนน่ะเขียวเหลืองก็จะเป็นYC แต่ YC เขาจะมีเหลืองล้วนด้วย
แต่ตอนนี้ถ้าของเกาหลีจะมีเป็นสเวตเตอร์ hood อย่างเดียวของ YC เลย
Yeah yes sir
ตัว321
yes sir <laughs> Uniqlo ค่ะอุ้ยอุ้ยสวยมาก
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ วันอะไรนะอะไรนะ
ดาเมเชียส
วันเฉลิม วันเฉลิมดัมเมเชียน
<laughs> อุ้ยสวยมาก น่ารักค่ะมาเล่นกับแม่สิลูก เรียกหมาออกมาเล่น <laughs> น่ารักมาก
น่ารักมาก
คือแบบว่า
วันเฉลิมดัมเมเชียน
ตัวใหญ่เบ้อนะคะลูกค้าค่ะ ตัวเนี้ยกระสอบเนี้ยลูกค้าบางกระสอบนี่ไงกำลังจะบอกว่าลุ้นงานวินเทจได้เนี่ยสไตล์แบบเนี้ยลูกค้าสวยมาก
เด็กใส่วินเทจ
บางกระสอบคือออกแบบเวอร์มากใช่เขาจะชอบเอาไปเปิดลุ้นกันนะลูกค้าสวยๆเลยตัวนี้
ลูกค้านะ
ต้องถ่ายทำรีวิวแน่นอนบอกเลยตัวนี้ต้องถ่ายทำรีวิวแน่นอน นะคะจำนวนตัวตามที่แจ้งเลยนะลูกค้าอยู่ที่ประมาณ แจ้งไปเท่าไหร่ลืม
อะไรนะ
300 บวกลบ
ใช่300บวกลบโดยประมาณ
แจ้งไปเท่าไหร่ลืม 300 บวกลบตัวโดยประมาณเดี๋ยวหนูจะมีเปิดสเวตเตอร์ hood นะคะลูกค้าขาเป็นงานของ KWE ตัวจัดโปรอยู่นะว้าว
อ่ะมา GU
GU ขนแกะบอ
เฮ้ยเรา ลืมย้ำ CF เลย
อาย้ำหน่อย Uniqlo คิด
กระสอบนี้นะลูกค้า ไม่ใช่
ไว้
304อะไรนะงานแจ็คเก็ตเด็กน้ำหนัก100กิโลกระสอบรีวิวใครอยากรับพิมพ์กอไก่55เข้ามาได้เลย
มาเลยมาเลยนะคะลูกค้าขา
กอไก่55นะจ๊ะ
602มายังอ่ะ
ข้างหลังครับ
อ๋อโอเคมาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะได้เตรียมไปต่อเดี๋ยวโชว์ไปโกยไปได้เลยนะเดี๋ยวไปงานต่อไปให้ลูกค้านะงานเด็กเดี๋ยวหนูจะเอาไปคัดถ่ายทำรีวิวให้นิดนึง
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหแล้ว texture ซับในตัวนี้เป็นบุขน
มีด้านข้างด้วยเหรอ รอด น่ารักนะงานเด็กอ่ะจริงๆลูกค้าแม่ๆจะชอบกั่นเยอะมากเลย
ใช
ช่วงนี้ก็คือแบบว่าอยากจะเอางานหนาวมารันแล้วอ่ะเพราะว่าปกติลูกค้าทยอยตุนปีที่แล้วก็คือแบบเขาเลิกมาตั้งแต่ มีลูกค้ามาตัดล็อตฟรีตั้งแต่พฤษภาแก๊ปค่ะ สวยมาก
โอ้โหตัวนี้เป็นหนังกลับ
หนังกลับแล้วข้างในบุกขนนุ่มๆ
ใช่ สวยมาก
โคตรน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักมากอ่ะ
ให้ลูกใส่เดินเปิดแอร์อยู่ในบ้าน
ใช่
<laughs> ติดแกรมติดแกรม <laughs> จิบชาสเวตเตอร์เดี๋ยวมีเปิดนะลูกค้าสเวตเตอร์ hood นะเดี๋ยวหนูเปิดเป็นงานต่อไปให้ลูกค้ารอติดตามได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวตะวันเตรียมโชว์ในไม้ที่ขอไปด้านข้างก่อนอันนี้เคลียร์ได้เลยขออนุญาตนะจ๊ะนี่ด้านนี้น้องเรียงไว้ให้ลูกค้าขา
โอเคครับ
เป็นไงน่ารักมากอันนี้คือแค่บางส่วนนะ เรียงไว้ให้แค่บางส่วนอุ๊ยแอบเห็นดันหลบในตะกร้าสวยมาก เรียงไว้บางส่วนนะคะลูกค้าขาตัวนี้นะ 4,900 บาทใครจะรับนะรหัส CF เลยนะตะวันดูหน้าจอหน่อย
ก็หายไปไหน
ตะวัน ขออนุญาต ตะวันหันมาโชว์กล้องหนีไปอยู่อีกที่แล้วเราเฮ้ยกล้องหาย
แล้วแบบจ๊อกจ๊อก จ๊อกเลย
ก็หันมาเห็นว่ามันโชว์อะไรวะ เธอเล่นตลกเหรอ
เราค่อนข้างเบลอแล้วตอนนี้
นี่ตัวนี้นะลูกค้าคะหนาคะบางนะจ๊ะใครอยากได้นะ CF มาได้เลยนะรหัสกอไก่
กอไก่55
55ลูกรีวิวนะลดเพิ่ม300 บาทไปเลยอุ้ยมีแบบว่าทรงแบบชุดหมี
ใช่เป็นชุดหมีเด็ก
เด็กน่ารักมาก
อะไร อุ้ยนี่ไงวันเฉลิมนามิเชียน
<laughs> ทำไม
น่ารักนะลูกค้า
เขาเป็นรูป
เป็นทรงโค้ทก็มี
อย่า
นี่เป็นทรงเบสบอลเด็ก
เอาสิลูกค้า นะคะใครอยากได้ตามมา CF ย้อนหลังได้เลยเหลืออีก 1เซตด้านหลังให้น้องตะวันโชว์มาเลย
ใช่ save ตามหลังได้นะลูกค้านะรหัส CF รีวิวกอไก่ 55ครับผมพิมพ์เข้ามาได้เลย
เชนฝากพี่ถ่ายหน่อยนะ ให้น้องเอาไปขาย มาเลยมาเลย อุ้ยสวยอะแจ็คเก็ตเบสบอลเด็ก <laughs> ขออนุญาตตบปากตัวเอง <laughs> เป็นสำเนียงที่น่าโดนตบปากมากเลย <laughs> น่ารักอะ
โอเค ประมาณนี้ลูกค้าประมาณนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับรายการ KWE 304A ลูกค้างานแจ็คเก็ตเด็กนะน้ำหนัก100กิโล กับราคา
อ้าว
4,900 บาทเท่านั้น ใครอยากรับกระสอบรีวิวพิมพ์กอไก่55